ห้า วิธีแก้ไขปัญหา เมื่อสุนัขไม่ชอบอาบน้ำอาจใช้วิธีต่อไปนี้ หนึ่ง การทดลองและการเสริมสร้าง ลองเสริมสร้างสุนัขให้มีความเชื่อมั่น และเข้าใจว่าการอาบน้ำเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญ ให้ใช้เวลาอบอุ่นกับสุนัขของคุณ อาจใช้ขนมหรือของเล่นเป็นการตรงประเด็นเพื่อสร้างความเพลิดเพลินและบริสุทธิ์ใจ สอง การเปลี่ยนแปลงการอาบน้ำ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการอาบน้ำของสุนัขของคุณ อาจใช้สระอาบน้ำขนาดเล็กหรือชายหาดเล็กที่น้ำไม่ลึก หรืออาจใช้สเปรย์น้ำหอมเพื่อลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่สุนัขอาจเป็นเหตุให้ไม่ชอบอาบน้ำ สาม การสร้างประสบการณ์บวก พยายามสร้างประสบการณ์ที่มีความสุข ให้กับสุนัขขณะที่อาบน้ำ เช่น การใช้น้ำอุ่นและสบู่ที่เหมาะสมสำหรับสุนัข สี่ การนวดตัวเล็กน้อยในขณะอาบน้ำ หรือการให้ขนมหรือของเล่นเป็นรางวัล หลังจากการอาบน้ำเสร็จสิ้น การเรียนรู้และการเข้าใจ มองหาสาเหตุที่ทำให้สุนัขของคุณไม่ชอบอาบน้ำ อาจเป็นเพราะประสบการณ์ไม่พึงประสงค์ในอดีต หรืออาจมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้สุนัขรู้สึกไม่สบายใจ พยายามให้เวลาสุนัขเข้าใจว่าการอาบน้ำไม่ใช่สิ่งที่เป็นอันตราย และให้เวลาให้สุนัขก้าวข้ามความกังวลและกลัว ห้า การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หากปัญหายังคงอยู่และไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีที่บอกไปข้างต้น คุณอาจต้องพบสัตวแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสุนัข เพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติม และการฝึกสอนที่เหมาะสม อย่างไรก็ตาม ขอให้ระวังความปลอดภัย และไม่ใช้ความรุนแรงต่อสุนัขขณะที่พยายามแก้ไขปัญหานี้ ให้สุนัขรู้สึกอุ่นใจและมีความเชื่อมั่นว่าคุณกำลังพยายามทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น